วันนี้ บ่ายโมง 40 นาที
สิ่งที่พวกเราเกรงกลัวตอนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจักรวาลต้องถูกทำลายแน่
มารอสูรกำลังขึ้นเป็นใหญ่
บุรุษนั้นเก่งกล้าส่วนสตรีอ่อนแอ
จักรวาลไกลถึงกลียุค
ข้าพร้อมทำลายทุกสิ่ง
ขีดสุดพลังสตรีเหนือกว่ามหาเทพ
กาลีเป็นสิ่งเหนือวัฏจักร
ทุกครั้งที่เลือดข้าหยดลงร่างใหม่ของข้าก็จะถือกำเนิดขึ้น
คือมหาเทวีผู้ขจัดความชั่วร้าย
ใครที่คิดว่านารีนั้นไร้พลัง วันนี้จงมาสู้กับสตรี
มหากาลีเทพสตรีพิชิตมารทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา บ่ายโมง 40 นาที
เจ้าคือแสงสว่างและความมืดมิดเจ้าคือมหากาลี
วันนี้เสนอเป็นตอนแรก